ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຕອນເຊົ້າ ວັນນີ້ກໍມານາເລີຍທຸກຄົນເລີຍ ມານາເຮົາກໍ ມານານີ້ກໍເອົາງົວເອາະຄວາຍເອາະ ແລ້ວກໍວ່າຊິໄປຢາມຕຸ່ມປາກົດທຸກຄົນເລີຍ ໄປຕິດຕາມດຽວເດີນີ້ ເອົາງົວອອກກ່ອນ ດອນ ງົວອອກທຸກຄົນນະ. ມັນຍັງຟ້າວໄດ້ ຍັງມີອອກໄດ້ນີ້ນະ ເສືອເສືອໃຫຍ່ນະ ມັນແກ້ຍາກແລ້ວ. ຜູ້ເท่າแม่มันโง่กะ ลูกมันไปไปแล้ว ไปกินดึกกว่า อู้เจ็บมือทุกคนนะ เอาให้โถหอมมาแล้วนากะ เท่าแม่มัน ลูกมันไปกินมันไปรถ ตัวน้อยนี่ อยู่อยู่อยู่ โธ่ ฟ้าวเนี่ยฟ้าว ห้องไปเลยล่ะ โอ้ย แล้วสาดมันทุกคนนะเอาควายออกมันทุกคน งงแกแล้วนะ เบิ่งอย่าไป เออ ตีนตีน ตีน เออ ผ่านเฮาเลยทุกคน เอามันไปหากินหญ้าเลยแต่เช้าเลย เอา เรียบร้อย ไป ไปทุกคนไปเบิ่งคำเดียวบัดนี้ คอยกับว่าเยอะอันถ่ายให้เบิ่งแล้วเมื่อวานนี้ ไม่ได้ถ่ายมันค้ำทุกคนเลย ก็เลยว่าถ่ายแต่ตอนยามอะย่า ไปไปเบิ่งคำเดียวทุกคนไปลุ้นคำเดียว ว่ามันละถือคอยกับไม่เคยเชื่อคือเดียวได้ อ่ะทุกคนมาฮอดแล้วบัดนี้ ฮอดเสียแล้วนี่ นั่นแหละคือตุ่มปรากฏของเรา มีได้ถ่ายให้เบิ่งเนอะทุกคนเลย มีคนจับกองเหรอตอนยามค่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเอาขึ้นมา ค่อยลงไปยามก่อนมีมีคนจับกองเหรอ โอ้ย เก่งเจ้อ โอ้ยทุกคนเลย ปลอกปลแรกสิ เสียงปลอกปลแรกสิ ได้ตัวหนึ่งได้สองตัว ຄືຢູ່ທຸກຄົນເລີຍ ໄດ້ປະມານສອງສາມໂຕນີ້ແຫຼະ ກູມີມາເລີยวะ มาทุกคนมาเยี่ยมมือเดียวบัดนี้ ได้สามโต <laughs> ปรากฏคนเลยได้สามโตนึง มือหน้าแก้มือใหม่ทุกคนเลย มือนี้ผิดพลาดหน่อยนึง มือหน้าจงแก้มือใหม่อีก หลังจากขึ้นมาแตยามตุ้มกุ้งกับห้าวกะนี่มันไถหน้าทุกคนเลย ไถได้เฮอนึงกับ สี่หอบเลยนะเฮอนี่กะ ไถเฮอนี่ แล้วฉันมีเยอะเข้าคนเลยนี่ก็ตอนนี้ก็แปดโมงแล้ว รู้ว่าเขามาตะวาดแล้ววันนี้แล้วเขาพอได้เฮอนี่ ได้เฮอหนึ่ง เฮอนี่ไทยแต่วาดนี่เฮอนี่ ไปขึ้นมาเนี่ย ขึ้นหาเบิ้งกินข้าวคนคนเลย เยอะข้าวเลย ได้เฮอนี่กับ รถไถอยู่นะ น้อยๆหนึ่ง ไปเมื่อก็มันนี่ ทุกคนหลังจากกินข้าวแล้วเราก็ลงมาไถนาอีกคือเก่านะ เออเฮ็ดกินก็ไม่ได้เฮ็ดช้ำปลาก็เพราะว่าอันพอเอาเนี่ยกินมาแตะเฮินนะ เอาก็กิน ปอปอแปะๆไปกลางเว้นพุ่นละยังเฮ็ดกินปลานะกันทุกคนเลย ไถนาอีกก่อน ควายไปใส่วัตถุนึง อ่าทุกคนมันนี่ก็แล้วแล้วเฮ้อผู้เฮ้อใหญ่นะเฮาไถแล้วล่ะ ก็น้องมาเป็น มันนี่เฮา ไปคิดเบสมันนี่ ไถแล้วเรียบร้อย เฮ้ยใหญ่ แล้วเรียบร้อย น้องมาเป็นละ ขึ้นไปคิดเบ็ดปรากฏเดี๋ยวทุกคนเลยไปประมาณ ชั่วโมงหนึงมา ตอนนี้สิบโมงครึ่ง ไถเก้าโมง แล้วสิบโมงครึ่ง ชั่วโมงปลายทุกคนนะเธอนะ ไปไปเบิ่งน้ำเดียวเลยวันนี้ อืมผู้สบายได้นี่ นอนอยู่เทียงได้ ไปทุกคนมานี่ พร้อม ห้องก็บางใหญ่นึง ลุยแล้วบัดนี้ ไปไปลุ้นน้ำเดียวมันละได้บ่ อ่าทุกคน หอดไม้ไปที่เรียบร้อยไม้นี้แหละเอาสิโตะมันนี่ ตอนนี้แหละทุกคนเลย ไปบ่รอซา ใส่เลย เยอะนี่ซื้อมาวานนี่คนเลย เก้าสิบห้าพันกีบ เก้าสิบพันกีบ ซื้อมาแต่เมืองพอ เรียบร้อยไม้แรกลงไปแล้วทุกคน ไม้แรกลุ้นมันเป็นอะไร มันถืออยู่บ่ ข้อยไม่เคยตกเธอทุกคนเลย ครั้งแรกนี่ ลงตื้นเพื่อไปจัก ลุ้นไปน้ำเดียว ผ่านไปสิบปลายนาทีทุกคนเลย เงียบกิ๊บ สมอยค่อยตกบ่เป็นบ่วะ นี่เป็นอะไรวะ มันคือสมอยอยู่รู้มันว่ามีป่าบ่ มันน่าซื้อแน่ว่าสิบ่มีป่าเสีย ทุกคนได้แล้วตัวหนึ่ง อ๋ออยู่หันมาเหิงๆทุกคนเลยแสดงว่าบ่อนั้นมันมีปลาด้วยนั่น มานี่แป๊บเดียวได้ตัวหนึ่งมีฮอดห้านาทีทุกคนเลย เป็นไม้มีฮอดห้านาทีได้ตัวหนึ่ง โอ้จากนี้มาพี่แต่เหิงทุกคนเลย <laughs> ได้ตัวหนึ่งเลย ลุ้นต่อไป ตอนนั้นแสดงว่ามีปลา ปลากดมีอยู่ มาตอนนี้แป๊บเดียวติดเลย มีอาการเลยทุกคน สายเบ็ดเริ่มติง สรุปแล้วปลาไปคิดเบ็ดได้ตัวเดียวทุกคนเลย นี่ก็ฝุ่นยิบละ ซิเมอร์หากินข้าว ลงไถนาก่อน มานี่คลิปนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ทุกคนเลย ฝากติดตามคลิปต่อไป สบายดี